เออ
ไอ้
รู้เป็น เออ
อันมันมาแล้ว ไอ้งูไอ้งูไอ้งูว้าวโอ้ยผิดคนไอ้หนู ยังแม่เจอโปรลูกอีแขนนี้อ่ะ มึงแขนเหรอ
เออ
โอ้ my god กูบิดมาแล้ว
เอ้
ยังแม่มึงขาเหรอมึงขาเหรอมันมาแล้ว
ไอ้ตัวปลอมแม่งตีกูออกเอ้ยเดี๋ยวตัวปลอมมันตีออกได้เหรอวะ เผาใหม่อะ
ตีออกได้แล้ว
เผาใหม่แล้วเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะหายเนี่ยซ่อมเครื่องไม่ได้ เออเออ
<laughs> ฝันโลด้าแล้วเรื่องว่ามี
โอ้มันจะใช้สเต็ปบาร์มาแล้วแบบ
อ๋อเห็นแล้วไอ้ตัวนี้เห็นไหม
ตอนโปรขายผมกันมันขายผมจริง
ลงมา
เฮ้ยชาตินี้กูจะซ่อมเครื่องนี้เสร็จไหมเนี่ย
เหลือว่า กูไม่ไหวแล้ว
เอากูยังซ่อมไม่เสร็จเลยโอ้ยวนอยู่เครื่องเดียวเนี่ย อ๋อ จ้ะ อ๋อ
เอ๊ะ
อ๋อไม่โดน เออ เอาไว้ดีเลย เออจะถึงเออ แม่ง
ไอ้งูไอ้งู <laughs> ไอ้งู ไอ้โง่ไปไหน
ไอ้มันมันหมายถึงอะไรวะอาทูโปถึงไอ้อาทูโปอีเซิร์ฟเดเซิร์ฟเวอร์มันถึงรู้เหรอ
ก็ก็น่าจะหมายถึงเราแต่เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นเย่
แหม เออ เอามาตั้งด่านนี้ดีวะ
ที่นี่เปิดตาก่อนเลยเหรอแล้วก็ไม่จะไปไทยกับเม้นหนาโอ้หนักเลยว่ะไปละ
ตัวอะไรวะ อืมแล้วใครตาย อะไรวะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ปืนระเบิด
ได้เหรอ
เออใช้ปืนระเบิด เอ๊ะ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 
แหม ดูทำเยอะจังวะเนี่ย อันแน่ ทำอะไร
เชี่ยดิจำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้
กูดามมันเยอะจังวะแล้วนี่อะไร
ไอ้ปะ
มึงยิ้มกันทำไม
เที่ยมบินแล้วมึงเฟี้ยวมากกว่า ไม่ตึงไม่ตึงไอ้งูไอ้งู บินอยู่มึงโดนตีได้ไงเนี่ยไอ้งู ก็โดนกันโอ้ โอ้ไม่โคตรศัตรูปิด ไอ้ศัตรูปิด โอ้ my god ไอ้ก็
อุ้ย ยังจะถึงอีก
กูบล็อกนะลูก
เฮียมันโดนหลอกโอ้มันลอยขึ้นฟ้า ไอ้โง่ไปไหนไอ้โง่ เนี่ย
อ๋อแย่งกันอ๋อ
เฮ้ยไม่ทัน
<laughs> เรียบร้อย แล้วจะบอกกลับทำไมลุกขึ้นไปก็ดีอยู่แล้ว
การ เล่นโปรจนแหลก
โหถ้าขึ้นก็โดน
ไม่โดน
ไม่รู้ปีจะไปทางไหนเย่โดนบันไดมันโดน
โดนหรอวะ
บันไดมันโดน
โดนเหรอ
เออ
เชนอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเดี๋ยว ครับ แป๊บนึง
กันมันแขนกันไหนกันโปรแขนกัน
ปืนไม่ออก
ปืนไม่ออกปืนไม่ออก
โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นด้านบน ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่โดนเดคเคาน์เตอร์
จี จี